โอเคครับ PB Card Games ก็ มาสู่คลิปคอจุดวจุดยจุดคิดวิเคราะห์แยกแยะ list แชมป์งาน ชิง seed player นะครับที่ลพบุรี Robinson ลพบุรีนะครับ วันนี้เราได้ จัสกรนะครับอ๋อแล้วก็สวัสดีน้องตังด้วยมาเป็น วิทยากรมาเป็นผู้ให้ความรู้ของเราก็สวัสดีน้องๆทั้งสองคนนะครับ
ครับ
เดี๋ยวเรามาดูที่อันดับ3ก่อนแล้วกันเนาะอันดับ3เฮ้ยพี่นันเดี๋ยวนะ อันดับ3ของเราเนี่ยอันนี้คือหลัง ban list แล้วนะครับหลัง ban list ใหม่แล้วเพราะฉะนั้น legend เนี่ยจะ full กว่าเดิมนะครับ เป็น legend บวกล้อแน่นอนแต่ว่าภาพเดี๋ยวนะไม่ค่อยชัดเลยเป็นสายไหนครับน้องกรณ์3 buddy ไหม
สาม buddy ครับสาม buddy
3 buddy เนาะ3 buddy แล้วก็มีลอสเวิร์นนะครับ เขาใส่มิเซเรียด้วยนะครับมี1ใบนะครับมิเซเรียแล้วก็มี ธงที่เป็นสีดำ ธงที่เป็นสีดำนี้มันไม่ใช่พลาสติกใช่ไหมมันมาเป็นกระดาษธรรมดาหรือเปล่าใบนี้
แล้วแต่ครับผมไม่แน่ใจว่ามันมี run number ไหมถ้ามี run number น่าจะเป็นพลาสติก
อ๋อ
อันนี้ ไม่ออก
คือหมายถึงว่าไอ้พลาสติกมันก็เป็นสีดำใช่ไหมแต่ว่า
ใช่ครับมีเป็นสีดำ run number พลาสติกใช่ไหมผิด
อ๋อโอเค3 buddy Legend นี่เขาน่าจะใส่กันเลสหรือเปล่าไม่แน่ใจน่าจะกันเลสนะแล้วก็รอยัลทีนะครับเห็นแค่มุมขวาบนแค่นั้นเลย
ครับที่เหลือก็เป็นฟาร์มสามัญแล้วก็ตัดเฟสธรรมดา legend ตัดเวทหนึ่งใบ
มีอะไรที่มันต่างจากเพื่อนไหมไม่ว่าจะเป็น legend เวิร์นหรือว่าลอสเวิร์นมีอะไรที่มันดูพิสดารหน่อยไหม
พื้นฐานสามัญตาม banlist ปัจจุบันครับผม
โอเคก็ไม่มีอะไรที่ว่า น่าเป็นห่วงก็คือว่ายังใช้ list ปัจจุบันได้ตอนตัดเวทนี่เขาน่าจะปลดแล้วไหม หรือว่ายังไม่ปลด
ปลดแล้วครับปลดแล้ว
ปลดแล้วแต่เขาก็ยังใส่แค่หนึ่งเนาะ
ปลดแล้วปลดแล้ว
ใส่แค่หนึ่งเอง
ครับ
ที่เหลืออาวิดานี่ก็มีฟอยล์มาด้วยนะครับก็ใส่2ใบนะครับ ที่เหลือก็มาตรฐานนะครับตามที่ น้องกรณ์บอกนะครับไม่มีอะไรมากก็ขอผ่านไปที่อันดับ2กันต่อเลยแล้วกันเนาะ ยังเก่งอยู่นะครับสำหรับ Legend World อันดับ2นะครับอันดับ2นี้แน่นอนนะครับถ้าใครดู Discord ของเรานะครับ อาโทรา ปลดแบนมาแล้วนะครับสำหรับ Eternity Ring ใส่สีเน้นๆเลยนะครับนี่เห็นไหมมุมซ้ายนะครับใส่สีเน้นๆเลย ไม่ต้องพูดถึงอยู่แล้วไอ้นี้คือเจอมากับตัวแล้วก็เห็นมาในคลิปอยู่แล้วนะครับเก่ง บอกเลยว่าเก่งแน่นอนแต่ว่าต้องถามน้องกรณ์ก่อนว่า โดยปกติแล้วเนี่ยถ้าไม่มีล้อเนี่ย เราไม่แปะล้อเนี่ยเรามีโอกาสชนะเขามั้งไหม
แล้วแต่ตัว deck ที่เจอครับ
อ๋อเอาสมมุติเราเจอแบบ meta ยุคใหม่แล้วกันนะไอลพบุรีเนี่ยไทม์ยังไม่ออกนะถ้าเราเอาไปเจอกับไทม์ยุคใหม่เนี่ยแล้วไม่มีล้อเนี่ยไหวไหมครับน้องกรณ์
ผมว่าน่าจะโดนไทม์ยำนะครับ
ขนาดนั้นเลยเหรอ
ถ้าเกิดพรเทพ เขาใส่พรเทพเหรอครับ ไม่ใส่ใช่ไหม
อ๋อเออพรเทพไม่เห็นเนาะมีแต่รอยัลทีเลย
ไม่ใส่พร ไทม์ list นี้เขาน่าจะไม่ใส่พรเทพเพราะว่าตอนนั้นไทม์ยังไม่ออกครับ เข้าใจได้
โอเคแต่ถ้าไทม์ออกน่าจะต้องใส่แล้วแหละถูกไหมพรเทพเนาะ
แต่ถ้า เกิดเอา list นี้ไป ว่าน่าจะโดนไทม์ยำอยู่ระดับหนึ่งเลยครับ ถ้าไม่มีพรเทพ
ถ้าต้องใส่พรเทพสมมุติแล้วกันคือมันต้องใส่แล้วอะเพราะว่าไทม์มันมาใหม่แล้ว เราจะต้องเอาไปไหนออกอะโดยปกติอะแล้วกันอะเราต้องเอาไปไหนออกไหม
ก็ มันก็แล้วแต่ครับว่าคนจะจัดสมดุลแบบไหน มันได้หมดเลยอะ
อืม
มันเป็นเศษแบบหนึ่งใบนี้ออกหนึ่งใบนี้ออกแล้วไปใส่อีกสองใบเป็นพรเทพแล้วก็อาจจะใส่
อ๋อ เขาใส่ไอ้กันตายอะชื่ออะไรนะชื่อเท่ๆของมันชื่ออะไรนะ
Altruism Effect เหรอ
เออใส่ใบเดียว ใส่ใบเดียวก็ถือว่าปกติมันก็ใส่แค่ใบเดียวอยู่แล้วไหมโดยปกติใช่ไหมใส่ไม่เยอะใช่ไหมใบนี้
1 1-0ครับใบนี้ผมส่วนตัวนะ ส่วนตัวรู้สึกว่า 1-0
หนึ่งถึงศูนย์ อ๋อโอเค นะครับใบจั่วค่อนข้างใส่เยอะอยู่นะใบจั่วใบฟาร์มนะน่าจะเอาล้อแหละ
แน่นอนตัวเด็กมัน
อืม
หลุดอ t โทล่าไปก็แทบจะเก็บเด็กเลย
อืม แต่ว่ามีของ promo นะตัวใหม่นะที่ว่าทิ้งแล้วก็ได้มือคืนก็ใส่ สี่เน้นๆเลย
ต้องใส่ เป็นใบสำคัญสามัญประจำเด็กเลย
อ่าสี่เน้นๆเลยนะครับสี่เน้นๆเลย รองเท้านี่เขาใส่แค่สองเอง แล้วก็การ์ด
ตามปกติครับไม่แปลก
แล้วก็การ์ดลูกครึ่ง dungeon ไหมไอ้นั้นที่ข้างๆรองเท้าก็ใส่สองเนาะ
ใช่ครับ
แต่ไอ้ใบที่พี่งงว่า
อ๋อ
เขาใส่สามเลยไอ้ใบที่ว่ารู้สึกว่าหลังจากใช้ overturn ไปแล้วไหมใส่ตั้งสามเลยเหรอ เยอะอยู่นะ
ส่วนตัวผมก็ใส่สามอยู่แล้วครับ
เหรอใช้ได้วัน per game นะใส่สามเลยเหรอ
คือมันเป็นใบที่เอามาเพื่อฟาร์มลอสแล้วก็ ต้องการให้ขึ้นมือครับ ซึ่งถ้าเกิดขึ้นมือมาสักใบสองใบส่วนใหญ่ไม่เคยเกินไม่เกินสองใบบนมือ ถ้าเกิดขึ้นมาสองก็เอาไปทิ้งจากเทคอื่นๆได้ครับ
อืมมีเทคให้ทิ้งใช่ไหมโอเค
เน้นให้ขึ้นไว้ก่อนครับ แล้วพอมีบนมือเยอะๆก็เอาไว้ทิ้งจากเทคก็ได้ มันมีหลากหลายดีตัวทิ้งมัน
อืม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  โอเคก็ถือว่า เก่งนะครับในส่วนของลอสก็ไม่น่าจะมีอะไรพิเศษใช่ไหมเหมือนเดิมไหม
อ่ามีลูกพี่ครอสด้วยครับโหดมากเลยเขาใส่ลูกพี่ครอสด้วย ครอสลอส
อ๋อคอร์สในลอสใช่ไหม
ใช่ครับที่เหลือก็ไม่มีอะไรแล้วนอกจากลูกพี่คอสลอสสุดหล่อที่
ซึ่งก็ถือว่าไม่ได้แปลกใหม่เท่าไหร่ก็คือมันก็ใส่ได้ถูกไหม
ใส่ได้ครับใส่ได้อุ้ยเขาใส่ใบเคลือบใบเดียวตอนนั้นยังไม่ปลดหรอผมแปลกใจนะ หรือว่า หรือว่ารุ่นนี้ยังไม่ปลดไปเลยเขาใส่ใบกันใบเคลือบบอร์ดใบเดียวเอง
ใบเครื่องบอร์ดของอะไรของ
ของ Lost World ครับของ Lost World
อ๋อใบเครื่องบอร์ดของมอส
อยู่ตรงไอ้ข้างขวาล่างครับไอ้ตรงที่เป็นใบถัดจากใบบัมทองเป็นสองใบ
อ๋อ ไม่แต่ว่ามันต้องนู้นแล้วดิ มันต้องปลดแล้วแหละเพราะว่ามันเลย1 เมษามาแล้วไงของลพบุรีอะยังไงก็ปลดแล้วแต่ว่าแค่เขาลืมหรือว่าเขาไม่ใส่ก็ไม่รู้เหมือนกันไอ้นี้
อาจจะเป็นเพราะว่า list เขาแบบเน้นฟาร์มยังไงก็ขึ้นมั้งครับมือน่าจะหนาพอแล้ว
อืม
พอดีดอก็ใส่สองเปิดสี่ก็ใส่สอง
อืมอืมอืม อ่าสลีปหายากไหมไม่รู้สลีปของเขาหายากไหมลายสองลายนี้
สลีปแล้วแต่คนอวยครับแต่นักคนเล่นโซล่านี้จะเป็นน่าจะเป็นคนอวยครับ
อ๋อ
อ่า ใช่ครับราคามันแล้วแต่คนครับแล้วแต่คน
ก็ถือว่าเก่งนะครับพอปลดแบนมาเนี่ยคือสองใบตอนมันปลดมา ใส่สองเนี่ยยังไม่เห็นภาพนะแต่พอสี่เนี่ยคือชัวร์เลยนะครับ คือค่อนข้างกลับมาแล้วก็ใน Discord ของเรานะครับ ใครที่ยังไม่ดูกลับไปดูได้นะครับเจอแชมป์ร้านแล้วก็เจอน้องใหม่ไปตบไทม์ดราก้อนไปนะครับแต่ว่าต้องแปะร้อนนะยังยืนยันว่า พอใช้ overturn overthrow เสร็จเนี่ยจุดจุดหนึ่งก็ต้องใส่ร้อนแหละเพื่อมาเป็นท่าปิดที่มันแรงพอที่จะ ในการตีที่จะสู้กับคนอื่นได้เพราะโทล่ามันไม่ได้ เน้นเรื่องตีเท่าไหร่ยกเว้นไอ Eternity Ring เนี่ยช่วงแรกมันต่อสนามได้ดีอยู่แหละแต่ว่าพอเพื่อนบอร์ดแบบล้นๆแล้วเนี่ย ร้อนก็เป็นคำตอบที่น่าจะดีที่สุดอยู่สำหรับสายบุกนะสายบุก
ครับผม
โอเคทีนี้เรามาที่หัวใจหลักกันดีกว่านะครับหัวใจหลักก็ที่หนึ่งนะครับหลังจาก แบนไปแล้วไอ้นี่คือโดน nerf แบบแน่นอน 100% เลย พี่ต้องถามน้องกรณ์ก่อนแล้วว่ามันเขาใช้ น้องเขาใช้ สายไหนเอ่ยไอ้นี้ คลาสไหนเอ่ย
ไอ้นักบวชครับนักบวชนักบวชถัดจาก item จะเป็นนักบวชสี่ใบครับ
ไอ้นักบวช
อาร์ตผู้หญิง
นี่น่าจะเป็น art ใหม่เนาะเพราะว่ามันไม่ได้ art ในกล่องเนาะ
ใช่ครับเป็นอาร์ตผู้หญิงผมก็หาไม่เจออยู่เหมือนกันนะ
<laughs> เออ ได้จากไหนไม่รู้ promo แถม500 ใบหรือเปล่าเอ้ย 500 บาทหรือเปล่า
อาจเป็น promo ครับ แต่ร้านคุณน่าจะได้นะครับร้านคุณน่าจะได้นะ
หมอตั้นเหรอ ไม่น่าใช่นะ
ไม่แน่ใจเหมือนกันครับ เป็น promo ไม่แน่ใจเป็น promo งานแข่งหรือเปล่า อันนี้ก็จำไม่ได้เหมือนกัน
อ๋อ สำหรับใช้คือ นักบวชเนี่ยหรือว่าอันเดียวกับจอมเวทใช่ไหมอันเดียวกันไหม
คนละอันครับ นักบวชกับจอมเวทคนละอันกัน
อ๋อคนละอันกันนะนัก
ใช่ครับ
รู้สึกร้านเราเนี่ยน้องกรณ์จะใช้จอมเวทนักบวชมันมีจุดเด่นยังไงครับถ้างั้นอธิบายนิดนึง
นักบวชมันเป็นจุดเด่นคือการเล่นกับหมาไอ้ตัวขวาสุดขวาบนสุดเห็นไหมครับที่เป็นม่วงๆสี่ตัว
อ่า อ่าอ่า
หมามันจะเป็นเทคมันคือถ้าเกิดอยู่ในสนามแล้วก็เทคมันจะเลือกชี้การ์ดบนสนามคู่แข่งหนึ่งใบให้ติดเผ่าผีดิบครับแล้วถ้าเกิดการ์ดที่ติดเผ่าผีดิบอยู่ในช่องตรงกันข้ามกับมันจะโดนใบเทคครับ
อ๋อโดนอ๋อมาใช้ใบเทคคล้ายๆไทม์เลยเลยนะเอามาใบเทคนี่เอง อืมอืม
แล้วก็ไอ้นักเวทนี่ไอ้นักบวชเนี่ยคือถ้าเกิดมันจะมีเทคหนึ่งครับที่เกิดชี้การ์ดหนึ่งใบบนสนามคู่แข่งลบ defense 5,000แล้วก็2คลีครับถ้าเกิดการ์ดนั้นติดเผ่าผีดิบจะดึงการ์ดนั้นลงหลุมแล้วก็ยิงความเสียหายใส่คู่แข่ง2หน่วยครับ
โอ้โอ้มันก็อารมณ์เดียวกับคล้ายๆไทม์เลยนะมันใบแล้วก็เตะอันนี้ใบเอาลงดอกมันคล้ายๆกันเลยนะ คล้ายๆกันคล้ายๆกัน
ถ้าเทียบก็เทียบเป็น Vanity ดีกว่าครับดึงลงหลุมเนี่ย
อืม โอ้ ก็เคยเจอก็โหดนะโหดจริงถ้าเกิดตอนไอที่เขา
อันนี้ไปลอง test เองเล่นนะครับเป็น meta เอามาสวน Time Dragon เลย
อืม ในแง่ของการเจอถ้าเกิดไอเนี้ยคือก่อนไทม์ออกนะ ถามว่าถ้าเกิดหลังไทม์ออกแล้วเนี่ย น้องกรณ์เล่นจอมเวทกับเขาเล่นนักบวชโดยรวมถือว่าเป็นตัวเลือกที่สูสีกันไหม
มันพูดยากครับในแล็กเจอแล็ก
อ่าตอบแทนตอบแทน
ผมยังไม่เคย
น้องตังว่ามาเลยลูก
เชิญเลย
ไม่ไม่เลยครับนักบวชถ่วงเวลาดีกว่ายังไงก็ทำเอานักบวชชนะครับ
คือหมายถึงว่าโดยรวมเนี่ยต่อให้เจอไทม์เนี่ยนักบวชอะไรก็สมดุลกว่าใช่ไหมดีกว่าใช่ไหม
ครับบวก5เลือดเรื่อยๆยังไงก็ทำเอาชนะครับ
ไทม์เอาชนะโอเคนะครับ ก็ สายสโลเพย์น่าจะชอบใจหรือเปล่าไม่รู้
ก็ผมไปลองกับ Time Dragon มาผมก็เล่นกับเขายื้อผมเลือด40 50จะ50แล้วมั้งครับ
อ๋อสายนักบวชเนี่ยนะ
ถ้าเกิด Time ไม่ขึ้นลง
อืมอืม
Time ก็แพ้
โอ้ก็ถือว่าน่าจะเป็นโครงนี้ยาวๆใช่ไหมเป็นสายนี้สักพักจนกว่าของใหม่จะมา
จน จนกว่าของ ใช่ครับ
อืมเดี๋ยวดูซิว่ามีอะไรบ้าง จอเอียนี่โอเคโดน limit อยู่แล้วนะครับเหลือหนึ่งนะครับไม่มีปัญหาไอ้ปั๊มทองที่ว่าย้ายเป้ามาก็ โดนปรามาสไปยุคหลังเขาก็ใส่เยอะนะถือว่าใส่เยอะนะครับสำหรับใบย้ายเป้าเนี่ยถือว่าเยอะอยู่
ครับ มันเก่งตั้งแต่บล็อกแรกครับแค่ว่าตอนนั้นมันมีใบที่เก่งกว่า
อืมแต่ตอนนี้เหมือนกับพอโดน nerf เยอะๆใบนี้ก็สำคัญเนาะสำคัญอยู่
และใบ ใช่ครับ กลับมาเก่งเพราะว่าใบที่เก่งกว่ามันดันโดน nerf ไปหมดแล้ว
แล้วก็เขาใส่ Azora SD 1ใบ น้องกรณ์ใส่ไหมปกติ
ยังไม่คิดว่าต้องใส่ครับ
ใส่ตัว ตีแล้วเคาน์เตอร์ไม่ได้แค่ใบเดียวเองเนาะแค่ใบเดียวเองพี่ว่าตัวนี้เก่งอยู่นึกว่าเขาจะใส่ 2-3 ใบซะอีก หรือว่าสายนี้เขาใส่ไม่เยอะไม่รู้
มันเก่ง มันเก่งก็จริงครับแต่ว่าบอร์ดของสายนี้จะเน้นเป็นยืนหมาสามเลนครับซึ่งหมามันไซส์หนึ่งอยู่แล้วโจเอียก็ไม่ค่อยได้ลงหรอก
อ๋อ
เอ้ยไม่ใช่เดเวสเปอร์ ไม่ได้ลงเพราะว่ามันเป็นหมายืนสามเลนยืนรอใบเทค สามเลน
ฟังจากน้องตังเมื่อกี้เขาบอกว่ายื้อเอาไลท์อย่างเนี้ยคือไม่คือนอกจากว่าไม่เราไม่เน้นทำเอาเนี่ยเราสามารถตีเพื่อนตายได้ไหมเอาจริงๆ
มันตีตายยากครับสมมุติว่าก่อนเบนลิสนะ มันสู้กับโจรล้วนอ่ะมันชนะโจรอ่ะ
โอ้ อ๋อ ก็แสดงว่าส่วนใหญ่คือเน้นยื้อไปเลยสรุปคือส่วนใหญ่คือเน้นยื้อไปเลย
ถ้าคือ ใช่โจรตีเข้า turn ละหนึ่ง life มันฟื้น turn ห้า life อ่ะ
<laughs> เออเออก็โอเคนะครับโจรไป นักดาบไป ก็ได้นักบวชมาแทนนะครับได้นักบวชมาแทนนักพรตมาแทน
ใช่
อ่า ใบอื่นที่น้องตังกับน้องกรณ์เห็นเนี่ยช่วยบอกพี่หน่อยมันมีอะไรที่ว่าดูพิสดารอีกไหมนอกนั้นหรือว่าปกติแล้วที่เหลือ
ปกตินะครับ
ปกตินะไม่น่าจะมีอะไรที่ว่าวิเศษวิโสไปจากอื่นแล้วนะบัดดี้เขาใช้เป็นตัวกระหังนะครับหรือกระเบนนั่นเองนะครับ ก็ เป็นตัวหลักอยู่แล้วนะครับจนกว่ากล่องใหม่จะมาน่าจะ กระหังกระเบนนี้น่าจะหลุดแล้วไหมเขาน่าจะใส่ตัวอื่นแทนไหมหรือยังต้องใส่อีกไม่รู้
ก็มีตัวอื่นมาแทน
ใช่ไหมรู้สึกว่าเคยได้ยินว่าจะมีตัวอื่นมาแทนอยู่นะที่ว่าเสิร์ชได้ดีกว่า นะครับ
ใช่ มีมาแทน
สำหรับคนที่ว่าเป็น FC ของเรานะครับ ก็ การ์ดโปรโมนะครับนางน่าจะเห็นกันแล้วนะครับเดือนหน้านะครับก็หลังจากคลิปออกก็ Buddyfight สัปดาห์หน้าเองนะครับจะมี รหัส PR ของไอ แร็กนาร็อกมากรกับตังได้เห็นแล้วใช่ไหมคุณใช่ไหม
ไม่ได้ดูทีครับแต่ก็น่าจะรอ
ใบนั้นห้ามคอจากเทคครับเป็นไซส์สองห้ามคอจากความสามารถเลย
ยักษาถือว่าเก่งไหมไม่รู้นะแต่ว่าคนที่เล่นแล็กน่าจะเก็บนะ
ครับเก่งครับ
น่าจะเก็บไว้นะครับต้องเก็บ
มันเก่งมันเก่งมันเก่ง
ต้องเก็บไว้นะครับต้องเก็บไว้เพราะว่าของแรแน่นอนนะครับสำหรับรหัส PR ด้วยนะครับไม่มีในกล่องนะครับก็ ฝากกันนะครับสปอยงานแข่งเลยนะครับสัปดาห์นี้ เดี๋ยวในคลิปนี้ออกเนี่ย มันก็จะเป็นแวนแข่งก่อนวันศุกร์แล้วก็ศุกร์หน้านะครับก็จะเป็น Buddy Fight แล้วก็ปิดท้ายกันด้วยสัปดาห์ที่3ก็จะเป็น Battle Spirit นะครับถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดคือสัปดาห์ที่3ไม่เกิน4แล้วกัน
เอ่อ เบทเทิล เบทเทิลนี่คือเกมการ์ดอะไรเหรอครับ
เกมการ์ดที่ภาคใหม่กำลังจะมาครับเพราะว่าน้องๆน่าจะเห็นการสปอยของท่านแมวไปแล้วนะครับมาเต็มเลย ก็เป็นกำลังใจให้แล้วกันนะครับ ก็อย่างน้อยมีความเคลื่อนไหว แต่ว่า เจ้าของร้านเองก็วิเคราะห์นะครับ เร็วสุดนะครับ ยังไงก็ต้องเป็นสิงหากันยาแน่นอน 100% นะครับ คือเร็วกว่านี้ไม่ได้แล้วนะครับ เพราะว่ายังต้องมาแปลไทยอีกนะครับ พอแปลไทยเสร็จทำ art เสร็จต้องมา pre-order อีก โอ้โห นี่แค่นึกภาพนี่ก็ประมาณ4เดือนแล้วนะครับ ตอนนี้คลิปที่ออกเดือนพฤษภาคมยังไงเร็วสุดเนี่ยก็คือ สิงหากันยานะครับ ประมาณนั้น คงไม่ใช่ธันวานะ เรา ไม่ได้ธันวาหรอก <laughs> คือกลัวไปธันวาอย่างเดียว ไอ้อื่นไม่กลัวนะ กลัวจะเป็น โอ้โห เป็นเดือนสุดท้ายเลย แต่ก็ยังดีที่ว่ารู้สึกว่ากลางปีหลังเนี่ย แวนกับบัดดี้น่าจะอัพรัวๆเนาะ น่าจะอัพรัวๆแล้วนะครับ ก็ ใช้คำว่าฆ่าเวลาก่อนที่ battle จะมาได้นะครับ แล้วพอ battle มาเนี่ย อนุมานว่า บัดดี้ไฟท์ก็น่าจะถึงกล่องสุดท้ายแล้ว ไหนนี่เราอนุมานนะ พี่อนุมานไม่รู้ว่ากรกับน้องตาลคิดว่าไงแต่พี่ว่าน่าจะประมาณนี้ คือพอบัดดี้เข้าสู่ช่วงเปลี่ยนถ่ายเป็นภาค ND นะครับ New Dimension แต่ว่าชื่อเปลี่ยนแล้วนะครับ พี่ไปอยู่คนวงในนะครับ เปลี่ยนแล้วนะครับ เพราะว่าเขาให้ใช้แค่2พยางค์ จะเป็นชื่ออะไรเนี่ย เดี๋ยวขอรอประกาศนะครับ แต่ว่า New Dimension เนี่ยเป็นชื่อเก่านะครับ ใช้ไม่ได้แล้วนะครับ ก็ระหว่างรอภาคใหม่ก็ Battle น่าจะบูมอยู่ช่วงหนึ่งแน่นอนนะครับ ซึ่งน้องกรสายม่วง น้องตังสายฟ้า ได้เจอแน่นอนนะครับสำหรับ2คนนี้ เก่งแน่นอน
เออผมผสมครับ
อ๋อได้
หลากสี
แต่ยังไงน้องตังก็เป็นบุรุษสีฟ้าในร้านเราแหละครับ ก็ให้ขึ้นชื่อไป นะครับ ส่วนน้องกรนี่ก็สายสีม่วงอยู่แล้วตั้งแต่ก็แตกแล้วนะครับ
ใช่ครับ ผมสีฟ้าครับใครมาม่วงผมตบหมดครับหยอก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 เดี๋ยวมีคนโกรธอีก
โอเคนะครับ ก็ แชมป์ได้เห็นหน้าเห็นตานี่เราไม่ได้วิเคราะห์อันดับ4นะ อันดับ4ไปดูมามันก็เป็นแร็กนาร็อกเหมือนกันนะสายนี้เหมือนกันนะครับ เพราะอนุมานได้ว่าแร็กนาร็อกเนี่ยก็น่าจะเป็นสายนี้ยาวๆไปก่อนที่กองใหม่จะมานะครับ น่าจะได้มีการเปลี่ยนแปลงกัน แต่ตอนนี้รู้สึกมันจะมีสายกาวนะ เป็นแร็กนาร็อกกับเดอะเวิร์นใช่ไหม เห็นที่4เขาใช้อยู่นะครับเดอะเวิร์นเดอะเวิร์นเดอะฟูกับเดอะเวิร์น นะครับ แต่ก็ไปไม่ถึงฝั่งฝันนะ คือมันน่าจะเก่งแหละถ้า combo ติด แต่ว่า ถ้า combo ไม่ติดเนี่ยก็มีความเสี่ยงอยู่นะครับสำหรับอันดับ4นะ แต่เราไม่ได้เอา list มานะครับ เพราะว่ามันก็คล้ายๆนี้แหละครับ แต่ว่าเขาใส่เดอะฟูกับเดอะเวิร์นไปนะครับ โอเคนะครับ ก็ได้เวลาพอสมควรนะครับ เป็นคลิปสั้นๆ บวกกับคุยเมาท์มอยกันตามภาษา fighter นะครับ ให้หายคิดถึงกันนะครับ เมาท์มอยกันนิดหน่อยเรื่องข่าวสาร ใครกดรักเราก็กดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็สามารถมาดูคลิปร้านเราได้นะครับ เรา ลงคลิปทุกวันนะครับ ช่วงนี้ก็จะมีแวนการ์ดแล้วก็บัดดี้ไฟท์นะครับ บ่อยเลยของใหม่เพิ่งออกนะครับ น้องตาลกับน้องกรเนี่ยก็จะอยู่ใน ในคลิปบ่อยค่อนข้างบ่อยอยู่แล้วนะครับ ก็ฝากให้มาแวะเวียนกันมาด้วยสวัสดีก็ขอบคุณทั้งสองคนมากนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ วันนี้ก็สวัสดีครับ
สวัสดีครับ